เงียบทอได้182เจ้ามังกรจู หลงของอาจารย์ คาดเดาก็ส่วนคาดเดาเมื่อยังไม่ได้ข้อสรุปชูวันหนิงย่อมไม่ยอมคิดมากอีกเพื่อไม่เพิ่มความกระดกุ้มให้ตนเองเพียงแต่ความรู้สึกที่เกิดขึ้นมาอย่างปุ๊บปั๊บนี้จะมากน้อยเขาก็ต้องสงวนไว้บ้างด้วยเหตุนี้เมื่อไฟมาลายกันมอดดับลงแล้วทุกคนเตรียมขี่กระบี่จากไปชูวันหนิงจึงไม่คิดจะนั่งบนกระบี่ประจำกายของโมรานอีกแน่นอนมาผู้อาวุโสอีเหิงซึ่งพอจะฝืนเหาะบนท้องฟ้าที่ระดับความสูง20 ฉือก็ไม่คิดเหยียบไว้ซาข้ามผืนทะเลกว้างใหญ่ไพศาลเช่นกันด้วยเหตุนี้ขณะที่กลุ่มคนยืนอยู่ริมชายหาดที่ตะปุ่มตะป่ำด้วยก้อนหินรูปทรงประหลาดถูกโมรานดึงขึ้นบนกระบี่ยาวที่ขยายขนาดใหญ่ทีละคนชูหนิงก็ล้วงยันมังกรเหินของตนเองออกมา หยดเลือดจากปลายนิ้วลงบนเกล็ดมังกรมังกรกระดาษน้อยขี้โวยวายก็พลันมีชีวิตขึ้นมาจากยันกระดาษทะยานขึ้นกลางอากาศจากนั้นก็ตลบพลิกตัวหลายรอบพลางร้องตะโกนวากวากวากรอบตัวผู้เป็นอาจารย์วากวากข้าคือมังกร ชูวันหนิงไม่พบกันหลายปีคิดถึงเจ้ายิ่งนักครั้งนี้เจ้าจะขอร้องให้ตัวข้าช่วยทำอะไรอีกเล่า บรรทุกข้าไปฝั่งโน้นทีนี่ตัวข้าคือมังกรคาบเทียน เจินจินอันดับหนึ่งตั้งแต่ยุคเบิกฟ้า เจินจินหมายถึงคำยกย่องทวยเทพ ตัวข้าคือมังกรคาบเทียน ทวยเทพอันดับหนึ่งตั้งแต่ยุคเบิกฟ้าผ่าพระสุธานะจะให้มาทำงานเช่นม้าลาล่อนั้นไม่ได้ไม่บรรทุกไม่บรรทุกท่ามกลางสายตาของทุกคนมังกรกระดาษน้อยขนาดเพียงฝ่ามือส่ายหัวฟาดหางร่างกายแม้บอบบางแต่น้ำเสียงกลับก้องกังวานมีเด็กน้อยได้ยินมันพูดก็หัวเราะมาอย่างอดมิได้ สีหน้าชูวันหนิงมนทะเมินยกฝ่ามือขึ้นเปลวไฟสีทองกลุ่มหนึ่งรุบพึบขึ้นนาทีเอ่ยเสียงทุ้มต่ำไม่บรรทุกก็ไร้ประโยชน์ก็ต้องเผาทิ้งซะมังกรน้อยโมโหจนหงายหลังปรึ้งลงบนผืนทรายแยกเขี้ยวฟอนเล็บพ่นลมหายใจจนหนวดพเยอพยาถึงตาจนปูดโปนมีคนอย่างเจ้าที่ใดกันดุร้ายไม่มีเหตุผลเย็นชาไร้ยางอายมิน่าเล่าหลายปีนี้ทุกครั้งที่เจอกันล้วนอยู่คนเดียว เมื่อรานได้ยินก็หันไปทำท่าคล้ายอยากจะพูดอะไรแต่คิดคิดดูรอบด้านมีคนมากมายชูวหนิงยังคงต้องรักษาหน้าดังนั้นไม่พูดออกไปดีกว่า จึงเพียงส่ายหน้ายิ้มยิ้มชูวันหนิงเอ่ยเสียงขุ่นว่าเจ้าพูดมากไปแล้วว่าพลางโบกมือลูกไฟในฝ่ามือสะบัดยังมังกรน้อยที่พื้นแต่ชูมันหนิงไม่คิดจะเผามันจริงๆลูกไฟร้อนแรงจึงเฉียดหนวดของมันไปตกโขดหินบนชายหาดมังกรน้อยตกใจร้องว้าพุ่งพรวดขึ้นฟ้าหมุนบนพรางร้องโฮกโฮกกงเล็บอ้วนตบที่หนวดตนเองไอ้ยะหางของตัวข้าเล่าหนวดของตัวข้าเล่าว้าหัวของตัวข้าเล่า ยังอยู่หรือไม่ยังอยู่ดีหรือไม่หากยังพูดพร่ำอีกก็จะไม่อยู่แล้วชูหนิงเข็นเคี้ยวผนึกรวมประกายสีทองขึ้นมากลางฝ่ามือด่างซาซาอีขยายใหญ่อ้อ มังกรน้อยคำรามอย่างที่เล่นที่จริงอยู่นานสองนานยกกรงเล็บขึ้นปาดน้ำตาที่มีอยู่จริงอย่างน่าเศร้าตาละห้อยพลันดวงตาเท่าเมล็ดถั่วเขียวเหลือบไปเห็นแววตากลมกริบลุกวาบของชูวันหนิง ก็อดสั่นสะท้านไม่ได้ร้องคำรามโฮกโฮกกังกังที่เหลือจึงชะงักค้างด้วยเสียงสะอึกดังเอิกอย่างน่าขัน มันลุกขึ้นจากพื้นอย่างปวกเปียกคราวนี้เหมือนมังกรกระดาษจริงๆทั้งร่างป้อแป้ไร้กระดูกหนวดลู่หูตกมันสะอึกอีกครั้งเอ่ยด้วยความน้อยเนื้อต่ำใจแค่ครั้งนี้ไม่มีครั้งหน้าตามเจ้าว่า ถึงอย่างไรตอนขี่เจ้าคราวก่อนเจ้าก็พูดเช่นนี้มังกรกระดาษจึงเหยียดขาทั้งสี่ ขายกำลังยืดเหยียดเอ็นเล็กกระดูกจากนั้นมันก็เปล่งเสียงแหลมเล็กออกมาจากในลำคอประกายสีทองพลันแผ่ออกจากร่างเล็กบางของมันประกายสีทองนั้นแข็งแกร่งเจิดจ้าขึ้นเรื่อยๆสุดท้ายก็เกินทั้งตัวมันจนหมดสิ้นโอ้จู่ๆเสียงแหลมเล็ก แผ่วเบานำคอมังกรกระดักเปลี่ยนเป็นเสียงคำรามหนักแน่นหน้าสะพรึงพริบตานั้นสายฟ้าสีม่วงแพร่พราวูบผ่านประกลุ่มประกายสีทองพายุคลั่งก่อตัวขึ้นโดยรอบขึ้นยักษ์กระนำซัดสาดชายฝั่งทุกคนลืมตาไม่ขึ้นบ้างก้มศีรษะบ้างใช้แขนเสื้อป้องหน้าชูวหนิงรีตาหางม้ายากระชุดคลุมกว้างปลิวสะบัดพึบพับตามแรงลมเมื่อประกายสีทองหายไปทุกพบพลก็พบว่ามังกรน้อยเมื่อครู่ไม่อยู่แล้วบนชายหาดเงียบเชียบไม่มีอะไรทั้งสิ้น เอ๋ไปไหนแล้วล่ะเด็กน้อยขวัญกล้าคนหนึ่งเอ่ยด้วยความประหลาดใจแต่ยังพูดไม่ทันจบเหนือศีรษะก็มีเสียงคำรามสะเทือนเลื่อนลั่นสนั่นก้าวชั้นฟ้าทะเลพิโรธปั่นป่วนพายุเมฆถาโถมทุกคนแหงนหน้าขึ้นมองด้วยความตื่นตระหนกเงียบไปพักใหญ่ทันใดนั้นบนหลังกีบเมฆหนาแน่นก็มีมังกรยักษ์หน้าเกรงขามพุ่งออกมามันถลึงตากลมโตกลางกรงเล็บส่งพลังหนวดมังกรหนาใหญ่เหมือนต้นไม้ร้อยปีมันม้วนตลบพลิกกายฉวัดเฉวียนท่ามกลางปุยเมฆทรงพลังหน้าครามเกรงพุ่งทะยานขึ้นกลางอากาศจากนั้นก็ร่อนทลาลงสู่พื้นดินลมแรงก่อตัวรอบทิศว้าว ท่านพ่อ เด็กน้อยสูญเสียบิดามารดาตกใจคงร้องหาบิดาด้วยความเคยชินโมรานรีบอุ้มเขาขึ้นมาปลอบเสียงเบา ชวนหนิงคิดมาถึงว่าตนจะทำเด็กน้อยตกใจจึงชะงักไปเล็กน้อยเห็นมังกรยักษ์นั้นพุ่งลงมาจึงร้องบอกทันทีเจ้าช้าช้าหน่อย มังกรยักษ์ได้ยินก็ทลามเสียงออกจากดังครืดครืดจากนั้นก็ร่อนลงมาบนชายหิดเสียงดังสนั่นค่อยๆทอดกายลง มังกรยักษ์ตัวนี้ใหญ่โตมโหฬารอย่างยิ่งนั่งอยู่บนตัวมันจึงไม่แตกต่างจากนั่งอยู่บนพื้นมากนะ ด้วยเหตุนี้จึงไม่น่าแปลกใจว่าเหตุใดชูวันหนิงไม่ชอบขี่กระบี่แต่ยังยินยอมขี่มังกรเหาะสูงบนท้องฟ้าโมรานตั้งใจทำให้ชูวันหนิงผ่อนคลายลงจึงแกล้งแย่เด็กน้อยที่อุ้มอยู่เจ้าอยากขี่มังกรจูหลงตัวนี้กับพี่ชายเซียนผู้นั้นหรือไม่ เด็กน้อยกลับไม่ยินยอมซุกหน้ากระไหลโมรานพูดเสียงเบาว่าข้าแอบอกท่านข้าไม่ชอบเขาโมรานเองก็เอ่ยกับเด็กน้อยชอบแอบอกเจ้า ชอบแอบอก ชอบข้าแอบบอกเจ้าข้าชอบเขาหาเด็กน้อยตะลึงแต่ถึงอย่างไรก็ยังบริสุทธิ์ไร้เดียงสาถามเบาๆอีกจริงหรืออย่าบอกใครนะ เด็กน้อยหัวเราะออกมาทันทีจากนั้นรีบเอามือปิดปากพยักหน้าเงึกเงึกพวกเจ้าคุยอะไรกันจะไปหรือไม่ชูวันหนิงไม่คิดโดยสารไปพร้อมกับคนอื่นเหลือบมองพวกเขาอย่างเฉยชาแวบหนึ่งจากนั้นก็ขี่มังกรพุ่งขึ้นบนท้องฟ้าร้อยฉือหายวับก็กริบเมฆทันทีเนื่องจากขี่กระบี่ต้องบรรทุกคนจึงไม่อาจเหาะเร็วเกินไปกระทั่งพลบค่ำพวกเขาจึงลุถึงตำบลอูฉางในสู่จงชูวันหนิงล่อนลงบนพื้นก่อนพวกเขาทักทายกับบรรดาครอบครัวใหญ่ที่อาศัยอยู่ในตำบลอูฉางเป็นพื้นที่ที่รับการดูแลจากยอดเขาสื่อเฉิงมากที่สุด เขาเพียงเซียนจินเอ่ยปากพวกเขาล้วนทำตามสุดความสามารถผู้ลี้ภัยมาจากเหลียนอีคราวนี้ต่างรับการต้อนรับขับสู้จากเจ้าบ้านใหญ่พา กลับไปดูแลก่อนจากไปเด็กน้อยโมรานอุ้มยังหันมาโบกมือให้เขาอย่างอาลัยอาวรณ์พี่ชายผู้มีพระคุณไว้พบกันใหม่ไว้พบกันใหม่โมรานยิ้มยืนอยู่ใต้แสงอัสดง เอาขออภัยอยู่ตรงไหนเนี่ย มีอินเทอร์รับจากไลน์นิดหน่อย พี่ชายผู้มีพระคุณไว้พบกันใหม่นะครับไว้พบกันใหม่โมรานยิ้มยืนอยู่ใต้แสงอัสดงมองส่งพวกเขาจากไปไกลชูวันหนิงเบื่อหน่ายภาพการจากลาเช่นนี้หลังจากยืนอยู่ครู่หนึ่งก็หันกายพระจากไปโมรานรีบตามไปเดินกลับสำนักพร้อมกับเขา สองคนเดินเงียบๆไปจนถึงหน้าขั้นบันไดศิลาขึ้นยอดเขาสื่อเซิง เดินขึ้นบันไดทีละขั้นเงาไม้ไหวเอ็นแสงสายันเรืองรองโมรานนึกถึงตอนที่ ชูวันหนิงแบกตนที่บาดเจ็บสาหัสและไม่ได้สติปีนกลับขึ้นยอดเขาทั้งที่พลังวิญญาณสูญสิ้นยามนี้เมื่อมองดูอีกครั้งชูวันหนิงยังคงยืนอยู่ข้างกายเขาพร้อมกลับมาพร้อมกับเขาอย่างสบายดีในใจเกิดความรู้สึกเข้ารักคนทั้งขมเฝื่อนและหวานชื่นเขายื่นมือออกไปกุมปลายนิ้วของชูวันหนิงเบาๆแม้จะเคยกุมมือกันครั้งหนึ่งแต่ชูวันหนิงยังคงแข็งที่เงอะงะงุ่มง่ามและอึดอัดอย่างเห็นได้ชัด เขาปั้นหน้าขรึมสุดความสามารถวางท่าให้ตนดูสงบเยือกเย็นน่าเสียดายคนที่เขาเผชิญหน้าก็คือโม่ราน ก็คือโม่เหวยอีที่รู้เบื้องลึกของเขารู้หัวใจของเขารู้ว่าฝ่ายข้างหูเขาไวต่อความรู้สึกปลายเท้ากลัวความหนาวเย็นทั้งสองคนไม่มีใครพูดอะไรแต่โม่รานเห็นว่าเขาไม่ได้ชักนิ้วมือกลับไปทั้งยังกุมทั้งมือของชูวันหนิงเอาไว้บันไดทอดยาวเขาปรารถนาให้เส้นทางสายนี้ยาวขึ้นอีกสักหน่อยเพื่อเขาจะได้จับจูงมือกับชูวันหนิงนานขึ้นนานขึ้นอีกนิดบันไดยาวแสนไกลก็ยังปรารถนาให้เส้นทางสายนี้สั้นลงอีกสักหน่อยหากสั้นลงอีกหน่อยความลำบากชูวันหนิงได้รับขณะแบกตนกลับบ้านในตอนนั้นจะลดน้อยลงลดน้อยลงอีกสักนิดหรือไม่สองคนเดินขึ้นไปถึงยังยอดเขาสูงประตูเขาสูงตระหง่านปรากฏชัดต่อสายตาพันร่างสูงโปร่งสวมเสื้อคลุมโตเฟิงขนจิ้งจอกเงินปรากฏขึ้นท่ามกลางเงาไม้เริงร่าย คนทั้งสองไม่ทันเห็นชัดยินเสียงคนคนนั้นร้องเรียกว่าอาจารย์ชูวันนี้ตกใจเล็กน้อย สลัดมือออกมาจากโมรานเกือบจะในทันทีห้อยไว้ใต้แขนเสื้อจากนั้นหยุดฝีเท้าเงยหน้าขึ้นมอง สือเมื่อเดินลงมาจากบันไดใบหน้าพิสุทธิ์ดุจบงกชใต้แสงสายันนั้นกระจ่างงดงามส่องสว่างจนเมฆแดงทั่วนภามนแสงสิ้นสีเขางดงามอย่างยิ่งโดยแท้สือเมื่อน่าจะไม่ทันเห็นมือที่จับจูงกันของทั้งคู่ท่าทางเขาตื่นเต้าดีใจอย่างเห็นได้ชัดยิ้มเอ่ยว่าดีจริงๆในสุดพวกท่านก็กลับมาแล้ว เมื่อรานคาดไปถึงว่าจู่ๆจะเจอเขาจึงรู้สึกกระอักกระอ่วนเล็กน้อยถามว่าซื้อเมื่อจะออกไปข้างนอกหรือ ข้ากำลังจะลงเขาไปซื้อของให้ท่านประมุขคิดไม่ถึงว่าจะเจออาจารย์อาหรานก่อนวันก่อนท่านประมุขได้รับไหถังส่งข่าวของอาจารย์แล้วแต่ไม่ได้เจอพวกท่านก็เลยยังไม่วางใจ ชูวันหนิงเอ่ยว่าข้ากับโมรานไม่เป็นไรคนอื่นในสำนักเล่าล้วนไม่เรื่องอะไรซื้อเมื่อยกล่าวประมุขน้อยแม้ถูกหมากดำควบคุมแต่เคราะห์ดีระยะเวลาถูกควบคุมไม่นานชีพจรหัวใจจึงไม่เสียหายในวันนี้ผู้อาวุโสทันหลังรักษาอย่างระมัดระวังมากเช้านี้ลุกจากเตียงมาเดินได้แล้วชูวหนิงถอนหายใจเช่นนั้นก็ดีแล้วซือเมื่อยิ้มเหลือบมองโมรานแวบหนึ่งจากนั้นหลุบตาลงอย่างอ่อนโยนคารวะพลางเอ่ยว่าข้าอยากจะคุยอีกสักหน่อยอยากจะคุยอยู่อีกสักหน่อยแต่หากยังไม่ไปรับยากูเยี่ยเยี่ยส่งมาคงทำให้คนส่งยารอนานแล้วข้าต้องขอตัวก่อนอาจารย์อารานพบกันตอนเย็น เจ้าไปเถอะชูวหนิงกล่าวกลับมาค่อยคุยกันรอจนชุดคลุมซึมเมื่อยสะบัดพึบพับร่างค่อยๆเลือนลับไปชูวหนิงจึงหันมาแม้เขารู้สึกว่าเมื่อครู่โมรานไม่ได้คลายมือตนเป็นฝ่ายชักมือออกก่อนแต่ไม่รู้เพราะเหตุใดในใจรู้สึกขุ่นเคืองในตาคมปราบดุจเหมือนมีดจ้องโมรานอย่างดุดัน ก่อนสะบัดแขนเสื้อพระจากไปโม่หรานก็งงงันสองคนมาถึงด้านนอกตำหนักตานสินพร้อมๆกันพอผลักประตูภาพตรงหน้าก็ถึงทำให้ตื่นตะลึงจนพูดไม่ออกในตำหนักหลักของยอดเขาสื่อเชิงวางเต็มไปด้วยเงินทองและแพรตวนต้นไม้ล้ำค่าและกระปังหาของวิเศษและศิลาวิญญาณปูยาวตลอดทางตั้งแต่บัลลังก์สูงไปจนถึงปากประตูถึงขั้นทำให้ชวนนิ่งผลักประตูใหญ่ได้เพียงครึ่งเดียวอีกครึ่งหนึ่งถูกหินผลึกล้อมอาวุธที่เปล่งประกายระยิบระยับกองหนึ่งขวางเอาไว้ขยับเขยื้อนไม่ได้แม้แต่น้อยสิ่งของเหล่านี้ก็ช่างเถิดแต่ไม่รู้ด้วยเหตุใดในตำหนักยังมีหญิงงาม30กว่าคนยืนอย่างกระวนกระวายคนเซี่ยจ้งยงเล่าเขากำลังอธิบายเหตุผลกับศิษย์ของหอหัวหวง หอหัวหวงที่สวมชุดสีแดงอ่างคลึงด้วยสีหน้าหัวเราะไม่ออกร้องไห้ไม่ได้ไม่ได้นี่ไม่ได้จริงๆอย่างอื่นสามารถรับได้นางขับร้องเหล่านี้ขอท่านได้โปรดพากลับไปเถิดส่งคืนเจ้าหอจะดีกว่าพวกเราที่นี่ไม่ฟังดนตรีและไม่ชอบดูการร่ายรำจริงๆขอบคุณแล้วขอบคุณแล้ว โมรานเดินตามชูวหนิงเข้าไปแม่นาง32คนนั้นยืนอยู่ข้างประตูกลิ่นหอมของแป้งชาดเข้มข้นพรานโชยปะทะเข้าจมูกก็เดิมเขาก็ไวต่อกลิ่นหอมที่ปรุงแต่งออกมาจนแล้วจึงกลั้นไว้ไม่อยู่จามฮัดชิวฮัดชิว 4-5 ครั้งทันทีเจ้าจ้งยงหันมาพอเห็นทั้งสองก็ดีใจรานเอ๋ออีเหิงในสุดก็กลับมาแล้วเร็วเข้ารีบมาช่วยข้าเกลี้ยกล่อมให้ทูตท่านนี้สักหน่อยชูหนิงเลิกคิ้วเล็กน้อยทูตอะไรหรือไม่รอเสียจ้งยงตอบสิบนั้นก็ยิ้มเต็มหน้าหันเอ่ยอย่างกระตือรือร้นผู้น้อยศิษย์เอกของหอหัวหวงรับคำสั่งเจ้าหอมาผูกพันธมิตรกับยอดเขาสื่อเชิงโดยเฉพาะชูหนิงเรื่องการผูกพันธมิตรย่อมอาจกระทำอย่างสะเพร่าทั้งสามช่วยการโน้มน้าวอยู่ครึ่งค่อนวันจึงส่งคนกลับไปได้เสียจ้งยงมองไล่หลังที่จากไปไกลของทูตผู้นั้น ก่อนถอนหายใจแรงๆซับเหงื่อที่หน้าผากรู้หรือไม่หลายวันนี้สำนักน้อยใหญ่ของโลกบำเพ็ญเพียรระดับสูงส่งคนมามากมายล้วนจะบอกว่าจะกระชับความสัมพันธ์กับยอดเขาสื่อเชิงหลายปีนี้ข้าไม่ได้ติดต่อสัมพันธ์กับพวกเขามากแต่ก่อนสำนักที่ยอมสนใจเราก็มีแต่วังท่าซี่แห่งคุณลุ้นคราวนี้3 คน 5 คนต่างเบียดกันมามอบของขวัญจู่ๆมีท่าทีกระตือรือร้นเช่นนี้ทำเอาข้ารับมือไม่ถูกเลยชูวนิงได้ยินกระมุนคิ้วช่วงนี้สถานการณ์ในโลกบำเพ็ญเพียรระดับสูงเป็นเช่นไรเซี่ยจ้องยงเอ่ยอย่างทอดถอนใจ30 ปีฝั่งน้ำตะวันออก30 ปีฝั่งน้ำตะวันตกหมายความว่าอย่างไรเรื่องราวผันแปรไม่แน่นอนยุ่งเหยิงไปหมดเซี่ยยงยงกล่าวสวีทรงหลินคนบ้าผู้นั้นม้วนบันทึกความทรงจำของเขาเปิดเผยบุญคุณความแค้นออกมามากมาย ถึงจะรู้ว่านี่คือจิตไปบาทของเขาที่ก่อความวุ่นวายแต่จะเปลี่ยนแปลงอะไรได้เล่าสำนักหลูเฟิงย่อมไม่ต้องพูดถึงสำนักเจียงตงก็ย่อยยับแล้วกูเย่เย่แห่งวังท่าเซี่ยกับวังท่าเซี่ยขัดแย้งกันบัดนี้ศัตรูพบหน้าคมแค้นยิ่งรุนแรงยังมีวัดอูเปยเขากล่าวถึงตรงนี้พลันนึกขึ้นได้ว่าไว้จุ้ยใต้ซือคืออาจารย์ของชูวันหนิงจะหุบปากทันทีชูวันหนิงกลับเพียงเอ่ยยังเฉยชาวัดอูเปยสะอาดบริสุทธิ์อดีตเจ้าอาวาสกลับผูกพันการชิงตำแหน่งผู้สืบทอดของสำนักหรูเฟิงทั้งยังมีจุดประสงค์ชั่วร้ายย่อมเสื่อมเสียชื่อเสียงเช่นกัน ได้ยินเขาเอ่ยถึงอาจารย์ตนเองอย่างไม่ไว้ไมตรีเช่นนี้เซี่ยจ้งยงกลับโม่หลานต่างมองชูหนิงด้วยความงุนงงชูหนิงเม้มริมฝีปากไม่พูดอะไรอีกผ่านไปสักพักจึงถามต่อว่านานกงซื่อเราไม่รู้สิหลังจากไฟมาลายกันมอดดับก็ไม่ได้ยินข่าวคราวของเขากับคุณชายเย่เอ้ยแม่นางเย่อีกเลยเมื่อรางก็ได้ยินร้องอ้าเสียงต่ำๆสีหน้ากราดกลุ้มหรือว่าทั้งสองชาติวินยูชนผู้บริสุทธิ์สองคนนี้ล้วนไม่ได้มีจุดจบที่ดีหรือเห็นสีหน้าเขาผิดปกติแววตาคลุมเครือเซี่ยจ้งยงหันมาถามว่าหลานเอ๋อเป็นอะไรไปเหรอ โมรานไม่อาจบอกความจริงได้แต่บอกว่าข้ากำลังคิดว่าเวลานี้สวีซวงลินอย่างไร้ร่องรอยความสัมพันธ์ของพวกเขาทั้งสองกับสวีซวงลินค่อนข้างลึกซึ้งเกรงว่าจะถูกผัวพัน เจ้าเองก็อย่ากังวลเกินไปทุกสำนักล้วนส่งคนไปสืบหาที่มาของอาคมประหลาดทั้งหลายบนโลกบำเพ็ญเพียรแล้ว เซี่ยจ้งยงกล่าวว่านอกเสียจากนั้นกงสีจะไม่ได้มีความเคลื่อนไหวใหญ่อะไรต่อจากนี้หามาแล้วจะต้องถูกพบร่องรอยแน่ๆคุณชายนานกงกับแม่นางเยี่ยอาจลำบากอยู่ในป่าเขาชั่วคราวไม่สะดวกติดต่อกับภายนอกก็เท่านั้นโมรานกล่าวว่าหวังว่าจะเป็นเช่นนั้น พวกเขายังถามถึงความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นในช่วงหลายวันก่อนต่ออีกเซี่ยจ้งยงได้รับไหถังส่งข่าวหรือว่าก่อนหน้าพวกชูวันหนิงอยู่ที่เกาะเฟยวาแต่มีบางส่วนที่ไม่กระจ่างจึงถามสถานการณ์ทางพวกเขาชูวันหนิงตอบตามความจริงเพียงแต่ขณะกล่าวถึงเรื่องที่เกี่ยวกับโมรานจะชะงักเล็กน้อยจงใจเลี่ยงไปไม่กล่าวถึงส่วนเซี่ยจงยงเล่าถึงตายเขาก็ไม่คิดถึงว่าระหว่างชูวันหนิงกับโมรานมีเรื่องกระจอกกระแจ๊กแจ๊ะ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 เจาะแจ๊ะกันบ้างเพราะสองคนนี้นอกจากรูปโฉมเนื้อรูอย่างไรมีอะไรเหมาะสมกันเลยอายุสถานะและเพศถึงขั้นสีผิวรสชาติอาหารท่านอนทั้งหมดนี้ไม่มีอะไรเหมือนกันสักอย่างเดียวหลายปีมานี้ ว่านเยี่ยอีเหิงแสดงออกอย่างสูงส่งบริสุทธิ์มาตลอดป้อยต้อยเสียนจนเย็นชามาตลอดปรมาจารย์ชูผู้ไร้รักตัดกิเลสสิ่งที่ทนุถนอมสุดคือหนังหน้าของตนเขาจะมีความสัมพันธ์กับศิษย์ของตัวเองได้อย่างไรนิยายที่ก่อนกล้าเลวร้ายสุดยังคงมีกล้าเขียนเช่นนี้หากมีนักเล่านิทานคนใดเล่าถึงท่อนนี้คงถูกคนถมเปลือกเมล็ดแตงโมสาดน้ำชาถ้วยใหญ่อัดลงไปบนกอง ใต้โต๊ะไม้จีมู่แล้วทว่าความรักก็ก่อกำเนิดขึ้นเช่นนี้แหละในซอกมุมแสงสลัวไร้ผู้สนใจมีดอกไม้ลึกลับบอบบางดอกหนึ่งผลิดอกออกมาแม้จะยังไม่บานเต็มที่แต่ส่งกลิ่นหอมเย้ายวนแล้ว ในเมื่อกลับมายอดเขาสื่อเชิงแล้วเย็นวันนั้นชูวันหนิงจึงไปกินข้าวที่โรงใหญ่เมิ่งพอผลักประตูศาลาหงเหลียนออกเห็นคนหนึ่งยืนอยู่เงียบๆบนบันไดศิลาทอดยาวของทางเดินบนเขาที่ใบไผ่เสียดสีกันดังแซกซ่าซูซ่าได้ยินเสียงความเคลื่อนไหวคนผู้นั้นก็หันมาแสงสายันแผดกล้าสาดกระจายสีสันเรืองรองเบื้องหลังเขา ลากเขาโครงสีทองบนใบหน้าอันหล่อเหลาของเขาโมรานส่งยิ้มให้ชูวันนิ้งกล่าวว่าอาจารย์รองเท้าไหมสีขาวบริสุทธิ์ของชูวันนิงชะงักเล็กน้อยความทรงจำพลันซ้อนทับ เหมือนเห็นโมรานเพิ่งมาถึงยอดเขาสื่อเชิงปีแรกทุกวันจะมายืนอยู่หน้าประตูของตนคอยมองส่งตนออกไปและเฝ้าคอยตนกลับมาเพียงแต่วัยเยาว์ไม่หวนคืนผู้อาวุโสอีเหิงในวันนั้นกลายเป็นอาจารย์ให้เขาเรียกเป็นพันหมื่นรอบนานแล้วในความเคารพยังมีความเร่าร้อนที่ระงับไว้หลายส่วนรวมทั้งความอ่อนโยนที่ไม่ได้ระงับไว้ด้วยเจ้ามาทำอะไรตรงนี้และรอกินข้าวกับท่าน สายตาของชูวันหนิงตกอยู่ที่กล่องสำรับในมือโมรานวันนี้ข้าออกไปโรงใหญ่เมิ่ง ไม่ได้ไปมานานแล้ว วันนี้ข้าอยากไปโรงใหญ่เมิ่งไม่ได้ไปมานานแล้วไม่อยากกินข้าวในศาลาโมรานอึ้งไปเล็กน้อยจากนั้นก็เข้าใจเขาจึงยิ้มเอ่ยว่าอาจารย์เข้าใจผิดแล้วกองสำรับนี้เป็นกล่องเปล่าข้าเพิ่งไปส่งข้าวให้เสี่ยเหมิงมาเขาเบื่ออาหารข้าเลยไปยืมใช้เตาในครัวต้มบะหมี่แห้งให้เขาชามหนึ่งคิดไปถึงโมรานจะไปส่งข้าวให้เสี่ยเหมิงในความทรงจำของชูวันหนิงสองคนนี้ไม่ลงรอยกันมาตลอดแม้เป็นลูกพี่ลูกน้องกันแต่อยู่ด้วยกันถึงหนึ่งก้านธูปก็สู้กันชนิดเจ้ามวยข้าอยู่ได้ไม่รู้ตั้งแต่เมื่อใดเพราะอาจหลับไหลมา5 ปีจึงพลาดเรื่องราวไปมากมายและอาจเพราะโมรานกับเสี่ยเหมิงค่อยๆโตขึ้นแล้วสรุปก็คือขณะที่อาจารย์ยังเขาไม่ทันสังเกตความสัมพันธ์ของสองคนนี้ก็เหมือนน้าทานน้ำแข็ง ที่เริ่มละลายค่อยๆผ่อนคลายลง บัดนี้แม้จะยังห่างไกลจากความเคารพฉันพี่น้องแต่อย่างน้อยตอนเสี่ยเหมิงปั้นตุ๊กตาดินตัวน้อยก็มาลืมปั้นโมรานที่คิเรียวตนคิเรียวคิเรตัวหนึ่งด้วยส่วนโมรานเองก็ทำบะหมี่แห้งเองกับมือเอาไปส่งให้ถึงเตียงเสี่ยเหมิงขณะที่เขาป่วยชูวหนิงถอนหายใจเขาเป็นอย่างไรบ้างก่อนหน้าข้าแวะไปดูเขายังหลับอยู่ตอนนี้ตื่นแล้วพอกินบะหมี่เสร็จก็อยากออกมาเดินเล่นไม่ง่ายเลยกว่าข้าจะเกลี้ยกล่อมให้กลับไปนอนได้โมรานกล่าวคนหมากจนหลงไม่เหมือนอย่างอื่นคนที่ถูกหมากดำควบคุมแม้เพียงผิวเผินก็ต้องฟักฟื้นให้เต็มที่ระยะหนึ่ง แม้ชูวันหนิงจะขานรับแต่ในใจกลับนึกสงสัยคำพูดดูเหมือนไม่ได้ใส่ใจอะไรนี้ผู้พูดไร้เจตนาผู้ฟังฉุกใจคิดก็พลันรู้สึกรางๆว่ามีบางจุดไม่ค่อยถูกต้องราวกับโมรานค่อนข้างกระจ่างแจ้งและออกจะไม่แยแสต่อความเสียหายที่เกิดขึ้นจากหมากจนหลงเกินไปสักหน่อยอาจารย์ชูวันหนิงได้สติกลับมาโมรานยิ้มคิดอะไรอยู่หรือไม่มีอะไรข้าเป็นคงเป็นข้ากังวลมากไปกระมังดีชั่วอย่างไรเวลานี้โมรานก็เป็นถึงปรมาจารย์แล้วย่อมไม่แปลกมีความเข้าใจเรื่องอาคมเขาเบี่ยงหัวข้อสนทนาไปกินที่ใดข้าไม่อยากไปข้างนอก ข้าก็ไม่ได้จะออกไปกินข้างนอกโมรานถูจมูกหัวเราะเบาๆเอ่ยเสียงอ่อนโยนว่าข้าแค่อยากอยู่กับท่านกินที่ใดก็ได้ ชูวันหนิงไม่ทางยอมรับว่าตนค่อนข้างหวั่นไหวแต่ก็อดจ้องมองในตาดำกลับอ่อนโยนคู่นั้นไม่ได้ดวงตาคู่นั้นใสซื่อบริสุทธิ์สุขสว่างจับแสงสายันทั้งยังสะท้อนเงาของตนเรียบง่ายและใสสะอาดยิ่งนักเขาไม่อาจคิดหาเหตุผลมาปฏิเสธดวงตาคู่นี้ได้สุดท้ายจึงมาที่โรงแยเมิง อันแสนคึกคักกับโมรานอาจเพราะกระดาษกรุหน้าต่างบางๆที่กั้นกลางในสุดถูกแทงทะลุแล้วไม่มีความในใจปิดบังอีกเมื่อก่อนโมรานจะคีบอาหารพวกเขาก็ยังไม่พะว้าพะวังถึงขั้นเห็นมุมปากชูวันหนิงเลอะน้ำแกงก็ยิ้มพลางยื่นมือไปเช็ดให้แต่ตอนนี้สองคนกลับมีท่าทีจริงจังขึ้นภายใต้การจับจ้องของผู้คนแม้กระทั่งแค่สายตาสบประสานกันก็รู้สึกกระอักกระอ่วนหลังจากกินข้าวอย่างสุภาพเรียบร้อยจนเสร็จสิ้นชูวันหนิงก็ลุกขึ้นจัดยกถาดไปเก็บโมรานกลับเรียกเขาว่าอาจารย์รอเดี๋ยวมีอะไรหรือโมรานยื่นมือออกไปชั่วขณะที่นิ้วกำลังจะสัมผัสใบหน้าชูวันหนิงก็หยุดชะงักเขารั้งมือกราบชี้ที่มุมปากเองยิ้มยิ้มตรงนี้ท่านมีเมล็ดข้าวติดอยู่ชูวานหนิงแข็งทื่ออยู่ที่เดิมครู่หนึ่งจากนั้นวางถาดลงใช้ผ้าเช็ดหน้ามาเช็ดเมล็ดข้าวด้วยท่าทีเหมือนนิ่งสงบอย่างยิ่ง จากนั้นเม้นริมฝีปากกดเสียงต่ำยังมีอีกหรือไม่โมรานยิ้มกล่าวว่าไม่มีแล้วสะอาดมากชูวันหนิงจึงยกถาดเดินจากไปในใจทั้งอับอายทั้งขัดเขินแต่ก็มีความผิดหวังที่ตนไม่อยากยอมรับอยู่ลางๆแต่โมรานล้วนยื่นมือมาให้โดยตรงจู่ๆกลับทำตัวอยู่ในกรอบเกณฑ์เช่นนี้ทำให้เขารู้สึกปรับตัวไม่ทันเป็นอย่างมากหลายวันต่อมาล้วนเป็นเช่นนี้เขาเป็นคนไม่เกรงกลัวอะไรชัดๆบัดนี้กลับเหมือนหนุ่มน้อยเพิ่งมีความรักแต่พยายามดีต่อชูวันหนิงอย่างที่สุดแต่ไม่กระทำเรื่องอุกอาจเกินเลยใดๆราวกับกลัวว่าจะทำให้ชูวันหนิงตกใจทุกอย่าง ทุกย่างก้าวล้วนระมัดระวังคำพูดและการกระทำ อ่านผิดอ่านถูกเนาะบางครั้งชูวันหนิงเห็นความปรารถนาอันเร่าร้อนในดวงตาของเขาอย่างชัดเจนแต่ว่าเขากลับหลุบตาลงเงียบๆจากนั้นฝ่ามือใหญ่หนาก็กุมนิ้วมือทั้ง10ของชูวันหนิงเอาไว้ขณะเหลือบตาขึ้นอีกครั้งความปรารถนาในแววตาก็ถูกความอ่อนโยนบดบังไปหมดแล้วแต่ว่าความอ่อนโยนนั้นมีมากเหลือเกินจนบางครั้งในใจชูวันหนิงเกิดความรู้สึกร้อนขึ้นมารางๆเหมือนเมื่อโมรานกำลังไปปัดต่อมนุษย์ดินปั้น แตกร้าวที่เขาใช้กาวเชื่อมประสานทีละนิดทีละชิ้นกลัวมันจะแตกหักเป็นผุยผงหากขยับมากเกินไปชูวันหนิงรู้สึกว่าเช่นนี้ก็ดีเหมือนการสงบนิ่งเยือกเย็นไม่ใช่เร็วไม่ช้าแม้ความเร่าร้อนเดือดพล่านในความฝันจะคอยปลุกเร้าเพียงแต่เรื่องประเภทนี้ให้อยู่แค่ในความฝันก็พอแล้วหากเป็นความจริงขึ้นมาเขากลัวว่าตนจะรับไม่ได้ แต่ว่าต่อให้ระงับ อย่างไรต่อให้เดินตามเส้นทางรักที่อยู่ในกรอบเกณฑ์เพียงใดอย่างไรก็ต้องมีจุดสิ้นสุดวันนี้ชูวันหนิงกินข้าวเสร็จตามปกติหยิบลูกท้อน้ำผึ้งเตรียมจะจากไปกัดลูกท้อได้ไม่ถึงสองคำข้อมือก็ถูกคว้าไว้ชูวันหนิงตกใจเงยหน้าเห็นโมรานจึงกดเสียงต่ำว่าเจ้าทำอะไรอ่ะ จบตอนครับ 0801047799 พร้อมเพลย์ สำหรับท่านที่ต้องการจะสนับสนุนช่องลุงโน่นะครับ ตอนต่อไปอาจารย์ข้าเลิกกินของเผ็ดแล้ว ขอบคุณครับ